อือหือบางตัวไข่พี่น้องนี่ตัวไข่มันนี่ นี่ แล้วก็ปลานี้มีปลากาตัวหนึ่งครับนี่ได้ปลากามาตัวหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ โอ้ยควนหลายพี่น้องไอ้ควนหลาย
อากาศมันชื้นเตามัน
เตาเปียกพี่น้องดังไฟจังไหนก็บ่ติด ครับวันนี้ว่าจะมาเฮ็ดต้มส้มปลาขะแยงครับพี่น้องปลาขะแยงที่ตกมาแล้วครับ ตกมาจากสุพรรณนะครับ ก็จะต้มส้มงานน้ำเดือดแล้วพี่น้อง
โอ้ควันไหลควันไหลนะ อืมมองไม่เห็น
ก็จะไข่เครื่องพี่น้องข่าตะไคร้แล้วก็ มะขามเปียกพี่น้อง
ต้มใส่ใบมะขามอ่อน
อืม เออ โอ้ควนหลายพี่น้องเลย นี่ใส่มะขามอ่อนนะพี่น้องเนี่ย นี่ใบมะขามอ่อน เก็บมาใหม่ๆเลยพี่น้อง
น้ำเปลี่ยนใส่มัน
มะขามเปียกใส่หน่อยหนึงอย่ามันมาสมเลยใส่มะขามเปียกน้ำครับ มะขามอ่อนลงเลยครับ โอ้ควนหลายพี่น้องเลย ต้มส้มปลากด ปลาขะแยง ผมก็จำซื้อผิดพี่น้องเอ้ยขอโทษเด้อ ไปตกมันก็จำซื้อบ่ค่อยได้ไหมเพราะว่าบ้านผมมันบ่ค่อยมีปลาหมู่นี่เนาะ ก็มีแต่ปลาเข็งกับปลาโคกันละกับปลานิ้นละ เออใจหายแล้วพี่น้องน้ำเฮาใจหายแล้ว
โอ้โอ้ควันควันเยอะ
เอาปลาใส่ครับวันนี้พี่น้อง
ควันหลายจังเลยเด้อจ้า
ปลาขะแยงหลายๆชิ้นแล้วครับ อือหือ บางตัวไข่พี่น้องนี่ตัวไข่มันนี่ นี่ มีไข่ประมาณตัวสองตัวนี่แหละครับ จุ๊บ ใส่เกลือครับวันนี้ เกลือลงไปเลย โอ้ควรหลายครับพี่น้อง เกลือใส่ครับวันนี้ อืม แต่บอกพอเขาก็จะใส่อีกครับ แก้ไขได้
เดี๋ยวเค็ม
ผงนัวตามครับพี่น้อง อ้าว
พอแล้ว
เอาปิดฝาไว้มันเดือดจังหน่อยพี่น้องให้มันสุกก่อน จังมาซิมกันครับวันนี้ พี่น้องเอ้ย ซิมเบิ้งวันนี้ครับพี่น้อง พอดีปะ อืมพอดีแล้ว มาเบิ่งไก่นะพี่น้อง ปลากระแยงพี่น้องปลากระแยง
ผักกะแยง
ปลากระแยง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขะแยงขางร้ายพี่น้อง
กล่องไม่โฟกัส กล่องบ่โฟกัสโอ้ย
ตามพริกใส่ครับบัดนี้ ตามพริกใส่
อ๋อกล่อง กล้องสะบัด พอลองพอ
พอแล้ว
อืม
อืมตำละเอียดไปเลย
ยัง ได้คลิป ไป เพิ่มรสชาติพี่น้องเผ็ดๆจังหน่อย
อ่ะอันนี้เพิ่มแล้ว
อืม
ผัก
นี่ยังคักนี่
นี่ครับพี่น้อง ไข่นี่ครับ ใส่ผักครับบัดนี้พี่น้อง ผักขะแยงพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย นี่ผักขะแยงพร้อม
จุกหอมแบบบ้านเขา
ผักขะแยงกับผักชีพี่น้อง
ต้นหอมผักชีน่ะ
อืม อืม อือ
แล้ว
น่ากินมากเลยพี่น้องบัดนี้ โอ้หอมผักขะแยงพี่น้องเลย สักรอบก่อนนะ อือหือ แซ่บพี่น้องแซ่บ พิเศษเลยครับ วันนี้เขาก็จะมาสุปอันนี้ครับพี่น้องสุปหน่อไม้ครับวันนี้ สุปหน่อไม้หอมๆ ใส่ใบขิงบ่
แม่น ใส่ใบขิง
ใส่ใบขิงน้ำพี่น้อง
แล้วก็ผักแพรวพร้อมพ่อ
มีผักเพียวพร้อมพี่น้องใส่ผักเพียวไปน้ำหอมพี่น้อง หน่อไม้เอาอยู่นี่แหละครับ พกไว้แล้วพี่น้องเด้อเพราะว่าอยู่แถวนาเพราะว่ามันแฉะพี่น้อง
ตก
ไปกินอยู่โต๊ะบ่ได้ ฝนตก ย่างมาได้แล้วกับมือปวดปวดปวดบาดเลยแหละดินแถวนี้
อืออ่อนๆพี่น้อง
อืมอ่อนอวยสวยพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อสุผู้สุคนนะพี่น้องมากินซุปหน่อไม้ใหญ่น้ำกันไปหม้อบักใหญ่ พอไปกินบ่หมดเด้เนาะ
อืม ไม่ต้องเผ็ดมากเด้อแต่เศร้าอยู่
<laughs> ตำไปแล้วเอาขัวลงพี่น้อง ช่วยโหลดน้ำปลามา
อายิโนโมโตะ แป้งนัวพี่น้อง
พอ
ใส่หลายเสียบหลาย
ปลาร้าจักหน่อย จั่ววันนี้ อืม บ่เผ็ดหรอกพี่
อืมหอมหอม
คนเอาก็ได้
อืม ใส่ผักไปผักหรือเปล่านี่ อือหือ มาเด้อพี่สุใจพี่มนทวนเป็นนี่เลยทวีปังปอน อ้อมสางเข็มพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อสุขคนละครับ
สุปู
มาเด้อพี่ประมงเอ้ย สุปน้ำใหม่น้ำกันนะครับ
อืมแซ่บเนาะ ผักหอมได้นะพี่น้อง
พอปอไม่ท้องครับ
อ่อนเนาะแซ่บเลย
อืม
แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว
มันก็คักปันยังก็ เฮ้ย คุยคำบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
นี่ ปลามัน
อือหือ มันก็ปิ้งปลานะครับพี่น้อง ปลาสังขวาสพี่น้อง ปลาสังขวาสกับปลาขยงขางลายแล้วก็ไปมีปลากาตัวหนึ่งครับเนี่ยได้ปลากามาตัวหนึ่ง ผมเรียกปลาสังขวาสเป็นปลาเนื้ออ่อน <laughs> ผมไม่หูจักนะพี่น้อง <laughs> วันนี้จะได้หูจักแล้วครับวันนี้ ว่าเป็นเป็นแบบนี้ปลาสังขวาส
ไม่เคยได้ยินชื่อ
อืมบ่เคยได้ยินซื้อจักเทื่อพี่น้องเลย แกงปลาเฮาพี่น้อง ต้มส้มปลาขะแยง หอน น้ำไหล <laughs> เออปลาเปื่อยเลยพี่น้องเลย
เอ๊ะต้มโดนโหดเปื่อย
ผมว่ามันสิเปื่อยเปื่อยยากพี่น้องหรือว่ามันสิหยาบคือปลาดุกนะ อือ เนี่ย
มันเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ย
มาเด้อมาเด้อห่อนๆต้มใส่ผักกระแยงใส่บักขามใบบักขามพี่น้อง
ควนโอยๆพี่น้อง ปลามันคักพี่น้อง ไฟลุกเลยเอาพริกมาลูกมันจะใหม่
มันปิ้งหมูดิ
อืม
ยกขึ้นสั่นละลูกเออ
โอ้มันคักพี่น้องไอ้ปลา
เออยกขึ้น
ปลาสังกะวาดได้มันพี่น้องเนี่ยเยิ่มเลยครับ เห็นบ่น้อนี่ เยิ่มเลยครับเนี่ย มาเด้อครับพี่น้องผม
มาด้วยจ้า
สุกแล้วครับสุกแล้วเรียบร้อยแล้วกับข้าวเฮาพี่น้อง มีย่างปลาพี่น้อง
แซ่บเหมือนกันพี่น้อง
อย่างมันคักมันเนี่ย จะวันย่องย่องเลยพี่น้องโอ้ของบ่โฟกัสพี่น้อง
ต้มปลากระแซ่บพี่น้อง
ต้มปลากระแสบพี่น้องเอ้ยมันคัก มันจะหนาวด้วยพี่น้องเนี่ย สุปหน่อไม้พี่น้อง อันนี้อีหยังเนี่ย
ค่อยๆครับ
ก้อยหอยสัง
ข่อยหอยสังพี่น้องท่านได้หมดอยู่ <laughs> เห็ดเป็นเห็ดเพชรคักมันคือกินเสียบท้องว่าซั่น มาเด้อมาเด้อครับพี่น้องเด้อสุขคนครับ ต้มปลาย่างปลาสุปหน่อไม้พี่น้อง
จากนะ
อืม มันนี่อยู่เถียงนาพี่น้องไปบ่ได้มันนี่แฉะคักแฉะเนี่ย ย่างไปน่ะมือนลวดหมดละ มาครับมา มาเด้อครับพี่น้อง กินข้าวกันเด้อครับ น้ำห่อนกันพี่น้องลองเขากัน อือหือ สมดี
ปลากับมันนี่
อื้อหือสุดยอดเลยพี่น้อง ที่แรกว่าจะแกงส้มน้ำมันส้มแหละครับแต่ว่า ไม่บาดเพิ่งปวดขาแห้งก็เลยไม่ได้ใส่ มาแกงส้มแทนครับ
ต้มใบมะขาม
แต่อันนี้คือเก่าซุปน้ำใหม่คือเก่าเหรอ แต่เสียบได้น้ำมันส้มก็ได้แกงใส่ เสียบเพื่อน ครับ ผัก อืม เปื่อยครับพี่น้อง นี่ส่วนไม่ใส่กระดูก โอ้มันดีป่า มันครับพี่น้อง
ปลาธรรมชาติมันได้แซ่บเนาะ
บ่ได้มากับพี่น้องมันมันเขาเจ้าเหรอ
ข้าวเหนียวก็สิมื้อสิได้เมียบ้านไปหาพ่อปัวมื้อนั้นแล้ว
อืม
เดี๋ยวกลับบ้านไปเอาข้าวมากินอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม ครับเด้อ
สมกับคักอยู่
โอ้เสียบครับพี่น้องเลย น้ำซุปมัน ว่ามันสิบ่หมดน้ำหลายๆได้ไหม เป็นไงลูก
แซ่บจ้ะ
เสียบครับพี่น้องเลย น้ำมันก็เกือบหมดพี่น้อง อืม อือหือ อืม โอ้ย ปิ้งปลา ตัวเดียวพี่น้อง ปลายังก่อนเหรอ สังฆวาสปลาอีสานว่าปลายังก่อน
บ้านเฮาเอิ้นปลาเสียมบ่
เหมือนปลาเสียมบ่ คอมเมนต์หน่อยได้ครับว่าปลาสังฆวาสกับปลาเสียมมันเดียวกันป่ะครับ เพราะว่าผมก็บ่ฮู้จักนะ แต่ว่ามันก็ เมื่อกี้ผมกินเนื้อมันจากเนื้อมันจากเนื้อเนื้อรวมนะครับ เนื้อเละๆเพราะว่ามันมัน
เนี่ยนิ่มๆนั่นดอก
อืมนิ่มๆ <laughs> พูดผิด
ฮะ
เนื้อนิ่มๆ
เนื้อมันนิ่ม
อืม
ว่าเป็นปลาเสียมละบ้านเฮาเอิ้น
เนาะ
แม่น ปลาเสียม
เป็นไงลูก เสียบคือเก่าพี่น้อง
ปลาเสียมปลาขาวปลากดนี่ยังสิละบ้านเฮาเอิ้นปลาแนวประเภท
อืม บ่บ่ฮู้จักคือกัน
พ่อแม่เพิ่นก็สมัยก่อนเพิ่นมีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ้านเฮาหายากกิน
อยู่ อยู่ทางโคราชบ้านข่อยหม่องอยู่หม่องเซาหม่องเกิดก็มีแต่ปลาเข็ง กับปลาคอ กับปลานิลส่ำนั่นแหละครับมีสามอย่างครับกับปลาซิว อืม ปลาหมู่นี้บ่มีเลยครับพี่น้องผมก็เลยบ่ค่อยฮู้จักชื่อมันปานใดครับ คันพูดผิดพูดถูกก็
บ่มีห้วยมีหนองบ้านเจ้า
ขอโทษขออภัยเด้อครับ มันบ่มีห้วยมีหนองเลยครับ มีแต่อันบ่อ
อ่างเก็บน้ำมันก็มีแต่ปลาเท่านั้นล่ะ
อืมมีแต่บ่อกับอ่างเก็บน้ำก็มีอยู่แต่ว่ามันก็มีแต่ปลาหมู่นี่แหละครับปลานิลปลาเข็งนี่แหละ ครับ
ถ้าปลาพวกนี้มันสิอยู่น้ำพวก แม่น้ำซีแม่น้ำอิหยังซั่น
อืม มีน้ำซีน้ำ
แม่น
คลองใหญ่ๆ ครับผมสำหรับที่นี้ครับก็ตกปลามาจากสุพรรณล่ะครับก็มาเฮ็ดกินนะครับ
เบิดแล้ว
ยังแตะเครื่องพี่น้อง
หาเก่งอยู่ที่หาในสวยนี่
อืม กูไปกินตะไคร่หมดนั้นใส่หลายครับ
อืม
<laughs> เอา ฝากพ่อแม่พี่น้องนะลูกบัดนี้จังใด ยำอยู่ลูก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องคนน้อยอาหารบ้านๆนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกันคลิปหน้านะครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ